Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยายเรื่องนี้กันเลยฤาฤทธิ์คล้องนาคานะครับผมแต่งโดย Avery Pie แล้วก็ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep นะครับ เรื่องนี้คือสนุกมากแหวกแนวมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่พญาครุฑได้กับพญานาคเนาะพระเอกจะเป็นพญาครุฑนะครับแล้วนายเอกจะเป็นพญานาค ก็คือเลิศมาก ภาษาที่ใช้คือจะเก่าๆหน่อยนะครับ ตอนอ่านก็จะแบบยายเจ้าจึงอะไรอย่างนี้จะแบบ เก่าดี แต่มีอยู่ประโยคนึง อันนี้คือจำได้ติดหูเลยเพื่อนพระเอกนะครับพูดคือเรื่องนี้ตัวละครน้อยมากนะ ตัวละครมีชื่อจะมีอยู่ 6 ตัวกันประมาณนี้นะครับ ก็คือพระเอกนายเอกใช่ไหมแล้วก็จะมีพี่สาวนายเอกกับเพื่อนพระเอก ที่เป็นแบบตัวละครมีชื่อนอกนั้นก็จะเป็นแบบครุฑนั้นครุฑนี้นาคานาคีใดๆไป นะครับ คือทุกคนเขาก็จะพูดภาษาโบราณใช่ไหมแต่มีอันนึงไม่โบราณแน่ๆครับ คือเหมันศึกเพื่อนของพระเอกพระเอกชื่อทันเทวาเนาะเหมันศึกพูดกับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพูดตอนไหนไปลองหาอ่านกัน คือมันตลกมากเพราะว่าอ่านปุ๊บแล้วคือหลุดขำคือเหมือนก็คุยเรื่องที่ทันเทวาคลั่งรักแล้ว เหมันศึกก็เลยบอกว่าความรักไม่ใช่ความลับ ถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด เราก็แบบอึ๊กนิดนึงว่าอ๋อพี่ยาย่าเขาก็มาว่ะ แล้วก็คือ The Face ซีซั่น3มาแบบยิ่งใหญ่มาก อ่านคำนี้ปุ๊บแล้วคือ เฮ้ยอันนี้ไม่เก่านะ นั่นแหละครับ อันนี้เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเล็กๆ แต่ว่านั่นแหละ ภาษาเขาก็จะใช้เก่าๆหน่อย ตอนอ่านก็จะ ดูมีความอินใดๆนะครับ อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเนื้อเรื่องเขาจะเป็นเกี่ยวกับพญานาคได้กับพญาครุฑเนาะเขาจะปูเรื่องมาเลยตอนแรกว่าจะมีเผ่าพันธุ์ครุฑนะ แล้วก็เผ่าพันธุ์นาคสองเผ่าพันธุ์นี้จะไม่ถูกกัน ครุฑก็จะปกครองผืนฟ้า พญานาคปกครองผืนน้ำแล้วก็สองเผ่านี้ก็จะไม่ถูกกันพญาครุฑชอบลงมาทำร้ายเอาพญานาคขึ้นไปกินทั้งที่พญานาคก็ไม่ได้ไปบุกรุกหรืออะไรก็บำเพ็ญเพียรของตัวเองอยู่ในถ้ำแต่ก็ชอบถูกระรานจากพญาครุฑแล้วก็คือตัวเรื่องเขาก็จะปูมาเลยว่าพวกครุฑก็จะเป็นเหมือนหน้าด่านของสวรรค์ก็คือเป็นแบบเผ่าพันธุ์ที่เฝ้าประตูสวรรค์ก็คือจะยิ่งใหญ่คิดว่าตัวเองแบบสูงสักมากก็เลยจะละลานเผ่าพันธุ์อื่นๆพระเอกของเราก็เป็นพญาครุฑที่แบบมีตำแหน่งใหญ่โตมากเป็นรองแค่แบบหัวหน้าเผ่าพันธุ์หัวหน้าเผ่าพันธุ์ก็ไม่มีชื่อนะครับหัวหน้าเผ่าพันธุ์มีแค่เรียกว่าพ่อครุฑเฉยๆ เอาว่าพระเอกของเราทันเทวาก็คือเป็นครุฑศึกที่เป็นแบบแม่ทัพใหญ่ยิ่งใหญ่มากบารมีล้นพ้นเก่งกล้าสามารถออกศึกที่ไหนก็ชนะที่นั่นนะครับเรื่องเขาก็จะเปิดมาเป็นน้องนายเอกน้องพนาสีเป็นพญานาคแล้วก็มีพี่สาวชื่อนารินทิพย์คือสองคนนี้ ไม่มีพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ถูกครุฑจับไปกินนลินทิพย์ก็เลยเลี้ยงดูน้องมาตลอดแล้วนลินทิพย์ก็ไม่ชอบเกลียดมากพญาครุฑเกลียดแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็จะคอยปกป้องดูแลพนาสีเพราะพนาสีเป็นน้องน้อยที่แบบจะมีความใจดียิ้มอ่อนโยนน่ารักสดใสแล้วก็พญานาคจะมีอย่างหนึ่งก็คือมีมนต์รักษาติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับผมก็คือเป็นคนที่แบบมีมนต์รักษาที่แกร่งกล้าปรากฏว่านลินทิพย์ก็ไม่ได้รู้ครับว่าจริงๆแล้วว่าน้องชายของตัวเองไปแอบมีใจให้กับพญาครุฑไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะก็คือตอนแรกอ่ะมันจะมีช็อตที่พนาสิจะเป็นที่รักของงูน้อยทั้งหลายนะครับพวกเด็กๆน้อยๆก็จะพี่พนาสิพาไปเดินเล่นบนผืนดินหน่อยปกติเขาจะอยู่ในน้ำเนาะทำใต้น้ำแต่ว่าเขาก็จะออกมาลงมาเล่นกับฝูงนกฝูงปลาฝูงสัตว์ก็พาน้องน้อยทั้งหลายออกมาครับแล้วเสร็จแล้วมีพญาครุฑบุกมาก็แบบปกป้องเด็กๆแล้วก็รอดปลอดภัยมาได้ซึ่งจริงๆแล้วมีพญาครุฑตนหนึ่งมาช่วยคนนั้นก็คือทันเทวาพระเอกนั่นเองมาช่วยแล้วก็ฆ่าพวกครุฑที่มาบุกถิ่นราบเลยครับบอกว่านี่เป็นดินแดนของคนรักของข้านะคือพวกครุฑที่อยู่บนนั้นก็จะรู้กันว่า อ๋อทันเทวาชอบน้องนาคาตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่โจษจันกันว่าแบบว่าทำไมถึงมาชอบนาคาช่วงแรกพนาสิทธิ์ก็จะทำเป็นไม่รู้จักแล้วก็ถูกทันเทวามาออดอ้อนกอดออซ้อนะครับผมในนิยายนะครับเขาก็จะเขียนไว้ว่าพนาสีเป็นนาคนะนาคก็จะมีการถอดเกล็ดเพราะว่ามีมนต์รักษาใช่ไหมการถอดเกล็ดของตัวเองให้กับใครก็แปลว่ามีใจให้เขาส่วนทันเทวาเป็นพญาครุฑก็จะถอดขนปีกให้กับใครที่ตัวเองมีใจให้ก็คือทันเทวาก็จะถอดขนปีกให้พนาสีเก็บไว้พนาสีก็ถอดเกล็ดที่ใกล้หัวใจที่สุดเป็นแบบของแทนใจตัวเองให้กับทันเทวาก็จะมีความโรแมนติกแบบใสๆสวยๆไปพนาสีก็ไม่ได้บอกใครแต่ว่าจะมีคนรู้นะก็คือปู่เฒ่าของพญานาคครับเขาก็จะมีแบบฤทธิ์สามารถมองเห็นถึงอนาคต มองเห็นนิมิต ได้ก็เลยรู้ว่าเดี๋ยวพนาสีกับทันเทวาจะมีเคราะห์ใหญ่นะคือทันเทวาก็จะไม่ค่อยถูกกับพ่อครุฑเท่าไหร่ครับคือพ่อครุฑเป็นแบบคนที่ปกครองไม่ดีแล้วก็อคติหัวโบราณชอบเอาตัวเองเป็นใหญ่เวลาทำอะไรใครผิดก็โยนความผิดให้คนอื่นก็คือเป็นผู้นำที่ไม่ดีนั่นเอง แล้วก็ชอบเอาเรื่องส่วนรวมกับส่วนตัวมารวมกันพยายามทำให้ทันเทวาอยู่ในโอวาทของตัวเองพอทันเทวาฆ่าครุฑอะไรหมดใช่ไหมครับก็ถูกเรียกไปแล้วแบบทำไมถึงฆ่าพวกพ้องเดียวกันปกป้องพวกงูพวกที่มันอยู่ต่ำกว่าเราทำไมก็โดนด่าไปนะครับทันเทวาก็แบบ no สน no care มันเป็นเรื่องของโบราณแล้วก็คือใครก็ไม่รู้กำหนดมาแบบโบราณว่าไว้ว่าสองเผ่าพันธุ์ต้องรังเกียจรังงอนกันบ้าบอไม่ต้องเห็นต้องทำตามแบบนั้นเลยแล้วก็ทันเทวามีใจให้น้องนาคาน้อยทำไมล่ะแล้วก็เถียงเถียงเถียงไปนะครับพญาครุฑก็เลยโมโหสั่งให้ทันเทวาไปสู้กับปีศาจในนรก นรกก็มานะครับก็ไปสู้กับปีศาจในนรกทันเทวาก็จะไปให้ไปก็ไปไปตีกับใครก็ไปแล้วก็ทันเทวาถูกส่งไปนรกใช่ไหมก็เลยฝากให้เหมันศึกมาบอกข่าวกับพนาสีเหมันศึกก็เลยได้มาเจอกับพนาสีน่าจะเป็นตอนนี้แหละครับที่เหมันศึกพูดว่าความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดแล้วก็อันนี้คือพูดกับน้องนาคาน้อยนะเพราะแบบพนาสีเขาปกปิดกับคนอื่นไงใช่แล้วก็ฝากความรักอะไรกันไปมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้แหละครับทีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือจะมีตอนที่หลังจากไปนรกมาใช่ไหมแล้วก็ก็จะมีคลอเคลียร์กันกับพนาสีมุงมิงมุงมิงกันทีนี้ก็บังเอิญไปเจอกับคนที่แอบบุกเข้ามาครับพร้อมกับลูกแก้วอาคมที่แบบว่ามีพลังมากแล้วก็คือพอลองไล่เวทปรากฏว่าทันเทวาที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็รู้สึกเหมือนแบบปวดแสบปวดร้อนมากจนเป็นที่มาที่พนาสีเอาเกล็ดของตัวเองไปแปะไว้ที่หัวใจของทันเทวานั่นแหละครับเพื่อที่จะรักษาไม่ให้ทันเทวาเป็นอะไรก็งงว่าคนนี้เป็นใครอะไรยังไงเสร็จแล้วพนาสีก็ทำตัวเป็นเลื้อยๆไปให้คนรู้ว่าแบบมีคนอยู่เขาก็เลยเลิกไล่มนแล้วก็หนีไปใช่ไหมครับปรากฏว่าไอ้ลูกแก้วเนี้ยพอสืบไปสืบมาก็เลยรู้ว่ามันเป็นลูกแก้วใช้ฆ่าพญาครุฑได้ทำให้ร่างแตกสลายทันทีนั่นเองนะครับก็อีจากคนนี้จะไปบุกฆ่าพญาครุฑซึ่ง พนาสีบังเอิญไปได้ยินเข้ากำลังจะหาทางไปบอกคนอื่นก็แบบรีบๆหนีไปตอนที่ทันเทวาเขากำลังตีศึกอยู่ในนรกใช่ไหมพนาสีก็คือรีบออกไปไงเพราะว่าถูกเจอตัวด้วยปรากฏว่าออกไปตรงที่โล่งก็มีพญาครุฑตนอื่นมาจับขึ้นไปเพราะว่าพ่อครุฑจะสั่งให้มาจับแล้วก็จะทรมานกะว่าจะฆ่าเลยนะครับทันเทวาก็กลับมาแล้วก็โมโหใหญ่เลยแล้วก็ ประกาศกร้าวจะแย่งตำแหน่งพ่อครุฑนะก็เลยโดนไปขังทั้งคู่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อครับว่าพนาสีก็มาบอกว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะตอนที่ถูกขังอยู่ ทันเทวาก็โอเคเดี๋ยวจะเตรียมรับมือศึกนะแล้วก็ให้เหมันศึกไปหานลินทิพย์ฝากบอกให้หน่อยว่าน้องนาคาไม่ได้เป็นอะไรนะก็ไปกันไปแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับก็อาจจะทำศึกเสร็จแล้วเอาเป็นว่าตอนจบทุกอย่างก็คือ happy ending นะครับระหว่างทางไปหาอ่านกันเองเพราะว่าสนุกมากคือมันมันมากเขาจะมีการไล่เนื้อเรื่องและความตื่นเต้นมันจะค่อยๆเพิ่มทวีคูณแล้วแบบเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนะไปลองหาอ่านกันดูนะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ถ้าใครอยากจะไปหาซื้อหาอ่านกันเรื่องนี้เลิศมากก็เอาเป็นว่าตอนจบทันเทวาก็ได้ขึ้นเป็นพ่อครุฑแทนเพราะว่าพ่อครุฑคนเก่าถูกฆ่าตายไม่ใช่ด้วยใครในกลุ่มพระเอกนายเอกนะครับแต่ว่าก็อีกคนที่บุกขึ้นมานั่นแหละนายเอกก็ได้ครองรักอยู่กับพญาครุฑแล้วก็มีนโยบายใหม่ครุฑกับนาคก็จะมีความเสมอภาคกัน นายเอกก็จะอยู่กับพระเอกในรังของพระเอกเหมันศึกก็จีบกับนรินทิพย์ไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตอนจบเนาะเขามีลูกกันด้วยนะแต่ว่าลูกจะอยู่ในตอนพิเศษในเล่มนี้จะมีตอนพิเศษอยู่5ตอนจะเป็นตอนที่ต่อจากที่ทันเทวาขึ้นเป็นพ่อครุฑแล้ว4ตอนส่วนตอนสุดท้ายเขาจะปูไปอีกเรื่องนึงก็คือพนาเดือน12นะครับเป็นเรื่องที่ต่อจากฤาฤทธิ์คล้องนาคาครับผมพระเอกก็คือชื่อธันวานะก็เหมือนเป็นทันเทวามาเกิดใหม่แล้วก็มีเพื่อนชื่อเมืองหนาวด้วยเมืองหนาวก็คือเหมันศึกนั่นเองนายเอกชื่อน้องป่าครับผมก็คือพนาสีแล้วก็มีพี่สาวชื่อเพลงพินนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไปอยู่ในเรื่องของพนาเดือน12ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของฤาฤทธิ์คล้องนาคาอยู่นะครับในตอนพิเศษเขาจะบอกด้วยว่าเอ้ยสองคนเนี้ยเขามีลูกกันด้วยนะเป็นแฝดกันเป็นครุฑหนึ่งเป็นพญานาคหนึ่งซึ่งแบบมีความยิ่งใหญ่ก็ไปลองหาซื้อหาอ่านกันดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักๆของเนื้อเรื่องฤาฤทธิ์คล้องนาคานะครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรา spoil หรือรีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาทำให้ได้มากที่สุดครับผมและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ